นั่นแหละ
เลือกเลย
แล้วแต่เฮียเลย ก็คือเฮียต้องงอนหนูเหรอแล้วหนูก็งอ
ใช่
เอาเลยครับ
โอเค
โอเค On the count one two.
หนูเป็นคนที่อ้อน
งออยู่
หนูจะอ่ะ
อืม
ไม่ได้งอแล้วเหรอ
เอาอีก อืม ได้เลย งอนเหรอ ดูทำไมไม่ มองทำไมครับไม่มามองหน้าหนูนี่ ดีย่างอ่ะครับ
ยังไม่ดี
เอ้า
แต่ไม่คิดว่าหนูจะพูดแบบนี้
ทำไงดีนะ ดอกไม้กับหนู เอา ดอกไม้กับหนู หนูว่าหนูหน้ามองกว่าเยอะเลย หายยังครับ หายยังครับ
ครับ
หายแล้วครับ
แล้วหนูทำหน้าแบบว่า
โอ้
แล้วหนูทำหน้าแบบ หายตัวนี้นะ
หายสิ
หายสิหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมครับ
หายแล้วเนาะ
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่คิดว่าหนูจะมาไม้นั้น
เอ้ยหวานกันเนี้ย
แม่ไม้มวยไทยเยอะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้เยอะ
ฮะ ไม่
เออช่างมันเถอะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ